ต้องขอเกริ่นกับคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วผมชอบคนนี้นะ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว มาในมุกอะไรนะครับเฮียอาลูกชิ้นหมู
เนี่ย
แม่ถ้าใครจำไม่ได้ลองไปชมกันอีกครั้งกับการเปิดตัวอันแสนเท่ของคุณแท่น
เดี๋ยว
พลทหารแท่นครับ เพราะพี่อานั้นลูกชิ้นหมูครับ พี่อูลูกชิ้นหมาครับผม
จริงๆเขาชื่ออูลูกชิ้นหมา
ถูกต้องครับผม
แนะนำตัวอีกทีครับ
ผมชื่อ นายแพทย์แท่นครับ อาจจะงงใช่ไหมครับทำไมแต่งตัวอย่างนี้
งงแล้วครับตอนนี้เริ่มงงแล้ว
นี่คือหมอใช่ไหมครับ
หมอครับ
ดูหน้าผมสิครับ
ผีเหรอครับ
ถูกต้องครับ ผมเป็นหมอผีครับผม
โอ้โหมันจบแล้วฮะ พึบไปเลยได้ไหม
ไม่ไหวนะ
วันนี้ครับเรื่องที่จะเล่าเกี่ยวข้องกับคอสตูมเราไหม
ครับผม ไม่เกี่ยวเลยครับ
อ้าวแล้ว character เมื่อกี้หายไปแล้วครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับเอามาเปิดตัวแค่นั้นพอแล้วครับ
หมดแล้วเอาก็เตรียมมา เรื่องที่จะเล่าวันนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับนี่เลยครับต้นกำเนิดของบางสิ่งบางอย่างครับผม
ชื่อเรื่องนี้เลยเหรอครับ
ไม่ครับชื่อเรื่องว่าผงครับผม
อ้าวแล้วที่ โอเค ชื่อเรื่องว่าผงใช่ไหมครับ
ผงครับผม
ไม่รู้ว่าทำไมครับคุณผู้ชมแต่ผมบอกได้เลยว่าคุณแท่นคนนี้แกมีทีเด็ดที่รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ครับผมเรื่องนี้ครับรุ่นพี่ผมไปกินข้าวกับครอบครัวที่หลังบ้านเป็นครอบครัวใหญ่เลยกินกันหลายคนพ่อแม่ลูกปู่ย่าน้าอากินกินอยู่ กับข้าวมันไม่อร่อยแฮะเอ๊ะไม่อร่อยเลยมีนกตัวหนึ่งบินมาปั๊บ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 บินมาคาบผงอะไรก็ไม่รู้สีขาวบินมาโฉบลงที่โต๊ะปุ๊บ คุณอาของพี่เขาเลยเป็นตำรวจชักปืนออกมายิงเปี้ยง นกตาย ผงที่ข้ามากระเด็นหกใส่กับข้าว โอ้แม่เจ้ากับข้าวดันอร่อยขึ้นมาทันที มันจึงถือกำเนิดของผงนี้ ผงนี้ก็เลยชื่อว่าผงอายิงนกบนโต๊ะ
อายิงนกบนโต๊ะ
ฟังแล้วยังไม่เข้าใจเลย
ชอบชอบชอบ ก็นี่ไง
เฮ้ย
อายิงนกบนโต๊ะไง
เดี๋ยวหยุดเปิด อายิงนกมัน ไม่จริง
โอ้ โอ้ผมก็ยังชอบอยู่นะครับ จริงๆจะว่าไปแล้วชอบมากกว่าอาลูกชิ้นหมูอีก อายิงนกบนโต๊ะครับปรบมือเขาหน่อย โอ้โห
เรื่องมันได้นะแม่แต่คนมันก็คงแบบเกลียดหน้ามันอะ
ผงอายิงนกบนโต๊ะ
อายิงนกบนโต๊ะคิดได้ยังไงกันครับเนี่ยผมละขอคารวะใจพี่จริงๆ